เมกมาลาวาทําให้ติดดีแล้วดอกไม่ค่อยร่วงคับผมริดดีแล้วล้วฝักกระตันเนยครับฝักยาวสวยฟามดกดกมากครับดกไม่ดกก็ผมเก็บเล็บหลุดแล้วครับเกี่ยวจนเล็บหลุดแล้วอันนี้เล็บที่ผมจะเกี่ยวอีกแล้วจะหลุด,ด <c oughs> อีกแล้วดอดกมาก <c oughs> เป็นที่อื่นเขาจะเก็บเบ้นวัน ขเขาจะเว้นวันของพี่เก็บทุกวันเลยทุกวนันโมงเก็บทุกวันไซก็ได้มาตรฐานด้วยขนาดเก็บทุกวันนี่ฮะไซนี่ครับอืมทุกวนันใยญ่ใหญชิ้นอย่างเงี้ย,ย,ย,ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บยอะไรก่ะโอ้ครับตัวไวนะไวครับเนี่ย,ยน,นี่เก็บเป็นมะช้ากันเนี่ยเก็บเป็นมะช้ามื้ดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเย็นก็เก็บได้อีกแล้วเดี๋ยวเช้ามื้ดเช้ามื้ดก็เก็บใบแกวครับอืมเนี่ยนีเดียวเป็นกำมือเลยเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมล้างเก็บแค่ช่วงแค่เนี้ยเนี่ยเห็นเห็นอย่างเงี้ยเนี่ยกำเป็นกำแล้วเป็นกำมือแล้ว ผมจะยืนเก็บไปได้ต้องทั้งเก็บไปเลยนะข้างล่างเนี่ยความดกนี่คือความดกนี่คือยอมเลยใช่ไหมยอมแต่แง่องผมดูข้างล่างแต่แง่งผมเทียบเลยแต่แง่ที่เก็บไปแล้วออนแต่แง่งผมท,ที่เก็บไปแล้วหมดอ๋อคือรอยที่เก็บไปแล้ว<า>เมื่อเช้าเมื่อคืนเก็บไปเรื่อยๆนี่รุ่นใหม่ผมจะ,ออ,ะอ,ออกเกี้วนี่ออกแต่แง่เก่าออกดอกเกี้ยวเริ่มพอพอดอ,อกเก้ยวครับถ้า เป็นช่วงที่เราใช้ธรรมดามันจะไม่ค่อยโผล่แต่แง้มจะแห้งถ้าเราไม่ใช้แมกมาลาวาเราใช้สูรดดเดิมมันต้นทุนมันเยอะมันมันสูงอ๋อถามว่าถ้าเราใช้แมกมากลาวาต้นทุนสูงก็จริงแต่ผลผลิตมันได้คุมคออค้มค่าอ๋อคุ้มค่าป่าแล้วแล้วใบก็เขียวสวยอย่างนั้นเราต้องคอยคอยก็คอยชิดอยด่เลยใช้เคมีใช้แบบเราไม่ใช้แมกมาลาใช้พวกฮอร์ตัวอื่นอ่ะชับใจไหม ตัวนี้ผมทับใจมากครับเ็กมาลาวานี่นะเ็กมาลาวาครับแล้วผิวเขียว,ยยวมันเขียวเขียวเลยนะเขียวครับถ้าเมื่อก่อนผมไม่ค่อยใช้ฝักมันจะขาวเหรอมัน,ม,นมันจะไม่ค่อยเขียวอ,อย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยุู้เห็นอย่างเงี้ยมัน่็ยเขียวแล้วเราไปแช่น้ำปุ๊บเขียวปีเลย<อ>ปีมขึ้นเลยเรียกว่าให้สีสันด้วยฟีฟันดีครับตลาดชอบไหมแบบนี้ชอบครับเมื่อก่อนถั่วมันเป็นอย่างเงี้ย จะเป็นข้อโปโปโป๊ะโป๊ะเดี๋ยวนี้มันจะไค่อยเปิดจะน้อยคล้ายๆเสรมือกันใช่ฝักเสมอเรียบตลาดเป็นยังไงบ้างตลาดครับว่าไงแบบนี้นี่สวยครับถั่วตลาดตลาดต้องการตลาดตลาดต้องการแม่ค้าก็ชอบครับอี๋ยวผมไปผมไปไปสี่เมืองทุกขายทุกวันแม่ค้าเจอรถสุ่มแม่ค้าวิ่งมาเลยขายจองเลยรถเจ้านี่จพราะผมเพราะผมไม่ไม่ได้ขายที่ฝั่งทุุุ่งนะที่แม่ค้ามาใต้เนี่ยเอาหมดเลย ร้อยห้าสิบคนห้าสิบเอาหมดเลยเหมาหมดเลยเหมาหมดเลยแสดงว่าคนก็กลับบ้านได้เร็วใช่ก็กลับบ้านเร็วทุกวันสองคนดูเนีืแค่ขายไม่ต้องนั่งขายเลยมีคนจองประจำรถวิ่งเข้าปุ๊บก็แม่ค้าก็เดินตามเลยเจอรถนี่วิ่งมาเลยแสดงว่าเคยซื้อแล้วลูกค้าเขาชอบอีกทีหนึ่งใช่ลูกค้าชอบแล้วแล้วผมก็ไม่ยัดไส้แม่อะไรครับตาแบบของสวยอืมตรงไปตรงมาเลยนะของสวยอย่างบัวมผมก็สวยแม่ค้าติดใจครับก็สั่ง นันแพ้วยกบัดค,ครับนแพลยกบัสมุทรสาครเนาะขอบคุณพี่มากขอบคุณพี่จิราพรเน,น่ะแล้วก็พี่ขอบคุณครับ <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับยมใช้มากๆลาวาแล้ว,ลวรู้สึกปักปิดสมบูรณ์ดกมากค่ะ